สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์กนะคะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำทุกวันอังคารพุธพฤหัสนะคะช่วงเวลาบ่าย2โมงเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการและวันนี้สุดยอดกูรูของเรานะคะเป็นในส่วนของสุดยอดกูรูนะคะด้านงานบริหารแล้วก็เป็นนักวิชาการด้วยนะรองศาสตราจารย์ร้อยตรีดร.ณัฐกฤช เปาอินทร์นะคะผู้อำนวยการหลักสูตร MPA กรุงเทพมหานครสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะหรือว่าอาจารย์มิกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ๊กครับ
บางคนบอกเอ๊ะอาจารย์มิก
ครับผม
สามก๊กนี่นะ
สามก๊ก
แล้วอาจารย์เป็นผอ.หลักสูตรนิด้าด้วยเหรอคะ
ครับ คือก็เป็นอาจารย์นิด้ามานานมากแล้วนะผมว่าน่าจะประมาณย่างโอ้ นานมากเป็นเกิน10 ปีอะพี่10เกือบ12 ปีมั้ง
แล้วอาจารย์มิกทำไมทำได้หลายอย่างจังเลยครับ
คือมันเป็นงานอดิเรกครับ
อันไหนงานอดิเรกคะ
คนเรา สามก๊ก อะไรพี่ปุ๊กเนี่ย
ยูทูบเบอร์งานอดิเรก
<laughs> ฮะฮะฮะ
นะคะ
คือเราทำแล้วมีคนดูเราก็ทำต่อนะครับเหมือนเราก็อยากจะสร้างคุณค่าให้กับสังคมเป็นห้องสมุดของสามก๊กใครอยากจะรู้เรื่องสามก๊กก็มาที่ช่องที่ผมทำทาง
ค่ะ ค่ะ
YouTube ก็เป็นความตั้งใจ
ได้เลยแต่พี่ปุ๊กเห็นด้วยนะคุณผู้ฟังคือถ้าเรามีความสามารถเนี่ย
ของชีวิต
ปล่อยไปให้หมดเลยดีกว่านะถ้าอย่างอาจารย์มิกเนี่ยคือเป็นผู้บริหารหลักสูตรเป็น
ใช่ ครับ
อาจารย์เป็นนักวิชาการได้แน่นอนนะแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น
ครับ
creator
ครับ
โอ้โหก็ทำได้แล้วจะเก็บ creator ไว้ทำไมใช่ไหมเก็บความสามารถตรงนั้นไว้ทำไม
ฮะจริงๆอ่ะผมอ่ะอย่างลูกศิษย์ที่มาเรียนเนี่ยหรือใครก็ตามเนี่ยที่มาเรียนที่นิด้าก็เขาก็อยากรู้เรื่องนี้ผมก็
ค่ะ ใช่ไหม
บอกหมดนะว่าแบบวิธีการทำ YouTube ต้องทำยังไงต้องมีเขาเรียกว่า workflow อ่ะมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ต้องใช้อุปกรณ์อะไรก็คือเราเหมือนเป็น family อยู่แล้วเราไม่ได้ห่วงวิชาอยู่แล้วเรื่องพวกนี้
แสดงว่าคนคนหนึ่งสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างและได้ดีด้วย
ถูกครับถูกครับคนเราทุกคนต้องมีหลายหน้า หมายถึงว่าการทำงานแล้วก็เป็นคนทำงาน
ค่ะ
อยู่ที่บ้านเราก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เราก็เป็นแฟนที่ดีของแฟนเป็นสามีเป็นภรรยาอะไรก็แล้วแต่เรามีเพื่อนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีงานอดิเรกนะครับอย่างตอนนี้ผมก็เริ่มมาเล่นรถ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> มันก็จะแบบนิดนึงครับ
นี
อย่าง
่
เล่นกล้องเสร็จมาเล่นกอล์ฟกอล์ฟเสร็จก็มาเล่นรถอะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องก็หาความรู้เพราะเราจะได้รู้ว่ามันโลกใบนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจเราเป็นนักท่องเที่ยว
หาความรู้
เราเป็นนักท่องเที่ยวของโลก
อ๋อ
เราต้องเรียนรู้ต้องมีความสุข
นี่แสดงว่าดิฉันแนะนำไม่ผิดเลยนะคะท่านผู้ฟังที่บอกว่าเป็นนักบริหารตัวจริงอย่างแรกที่สำคัญที่สุดก็คือบริหารตัวเองได้คุ้มค่ามากพอพูดถึงเรื่องของนักบริหารเนี่ยถามอาจารย์มิกเลยบางคนบอกโอ้โหทุกวันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนเร็วมากคนเป็นนักบริหารเป็นผู้บริหารเนี่ย
ครับ ครับ
จะไหวเหรอจะอยู่รอดยังไงอะยุคนี้
จริงๆผมว่า ในความที่มันซับซ้อนในโลกวันนี้
อ่ะ
แต่ว่าเราก็มีความได้เปรียบเพราะเรามีโซเชียลมีเดีย นะครับเพราะนั้นนักบริหารเนี่ยถ้าเอาเวลาในการศึกษาเพิ่มเติมได้ก็จะดีและเดี๋ยวนี้ความรู้เนี่ยมันไม่ต้องเดินทางไปถึงร้านหนังสืออย่างเดียว
อือฮึ ค่ะ อืม
เราเปิดโทรศัพท์เนี่ยแล้วเราก็ดูว่าช่องไหนที่น่าเชื่อถือ เราก็ต้องมีวิจารณญาณในการเลือกที่จะบริโภคข้อมูล ผมว่ามันสะดวกขึ้นมากครับแล้วเราจะได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วกว่าเมื่อก่อนมาก
ประหยัดเวลาได้เยอะเลย
ประหยัดเวลา
แล้วก็เลือกได้เยอะด้วย
ใช่ครับพี่บุ๊ค
อย่างสมมุติถ้าเราอยากจะเป็นนักบริหารที่ดีเนี่ยอาจารย์มิกเราต้องรู้อะไรบ้าง
ครับ นักบริหารที่ดีอันดับแรกเลยต้องรู้ตัวเองก่อน ว่าเราเนี่ยเป็นคนแบบไหน เราเป็นคน type A หรือ type B
ขอโทษครับหมายความว่ายังไงเป็นคนแบบไหน Type A หรือ Type B ช่วยบอกหน่อยสิคะ
คือเราเป็นคน introvert เราเป็นคน extrovert
อ๋อ
คือนักบริหารบางคนเป็นคน introvert ก็จะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวแต่คนที่ชอบเก็บตัวก็จะมีข้อดีอยู่หลายข้อเหมือนกันบางคนเป็นคนที่ชอบเจอเพื่อนเจอลูกน้องชอบไปปาร์ตี้นะครับก็คือหมายถึงว่าปาร์ตี้สังสรรค์รวมถึง meeting ก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งถ้าเรารู้แบบนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะได้วางถูกว่าเราควรอยู่ตรงไหนที่จะช่วยสังคมได้ช่วยหน่วยงานได้
อื ม
นะต้องรู้จักตัวเองก่อนอันดับแรก
และอาจารย์มิกเป็นแบบไหนพี่ปุ๊กกำลังคิดอยู่นะว่าเราเป็นแบบไหนเดี๋ยวก่อน
ผมจริงๆผมเป็นคน extrovert ครับ แต่ว่าเป็นคน extrovert ที่อยู่เมืองนอกนานเรียนหนังสือปริญญาโทปริญญาเอกนานมันเลยทำให้เราเนี่ยมีความ introvert ด้วยผมจึงเป็นคน2บุคลิกไม่ใช่ multiple personality นะ
เขาเรียกว่ารู้จักวางตัวตามสถานการณ์ใช่ไหมฮะ
ครับ มีคน balancing ใช่ครับพี่ครับวางตัวสถานการณ์แล้วก็รักษาสมดุลถ้าวันไหนออกไปข้างนอกเยอะเราก็ต้องกลับมาพักบ้างวันไหนเราอยู่ข้างในนานเราก็ต้องออกไปข้างนอกบ้าง
อ่า อือฮึ อ่า
คือมันต้องรักษาสมดุลของชีวิต
ผู้บริหารเขาต้องเป็นอย่างนี้กันไหม
ถูกครับคือบางคนเนี่ยพอออกไปข้างนอกปุ๊บเนี่ยโอ้โหกราฟมันแบบอย่างนี้เลยคือแบบ extrovert มากโอ้พอกลับมาบ้านปุ๊บมันดีดกลับไม่ดี คือมันต้อง balance ให้ได้ต้อง balance
อ๋อ ผู้บริหารยุคใหม่ต้อง balance ชีวิตให้ได้
ต้อง balance ชีวิตให้ได้ครับ
แล้วในส่วนผู้บริหารที่บอกว่าตอนนี้มันเต็มไปด้วยความสะดวกนะในการที่เราจะหาข้อมูลในการที่เราจะพัฒนาตัวเองแต่ถ้าหากว่าเราจะพัฒนาตัวเองเนี่ยเรื่องไหนที่ควรพัฒนาด่วนที่สุดเลยอาจารย์มิก
ครับ ครับ ผมว่าอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน อันนี้สำคัญใช่ครับคือการไม่ต้องเอานักบริหารก็ได้ครับความเป็นมนุษย์เนี่ย
เหรอ ค่ะ
เราต้องรู้จักว่าเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างไรถ้าไม่สร้างมิตรก็อย่าสร้างศัตรู เราต้องรู้ว่าวิธีการที่เราจะพูดคุยกับคน อย่างไร
อือฮึ
ในการดีลกับคนอันนี้ทักษะเบื้องต้นเลยนะครับบุคลิกภาพสำคัญนะครับ แบรนด์สำคัญ
คนเราต้องมีแบรนด์เหรอ
ต้องมีแบรนด์ personal branding
เราไม่ใช่เสื้อผ้าเราไม่ใช่สินค้าเราไม่ใช่ร้านอาหารนะอาจารย์มิก
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าเราก็จะต้องมีแบรนด์ของเราเหมือนกันเพราะว่า แบรนด์ของเราจะทำให้เราไปอยู่ในจุดที่เรามุ่งหวังและตั้งใจได้
อ่ะงั้นยกตัวอย่างผู้นำคนไหนที่มีแบรนด์ที่น่าสนใจท่านผู้ฟังนึกภาพตามอาจารย์มิกไปเลยนะยกตัวอย่าง
ได้ครับ ยกตัว
ไทยก็ได้นอกก็ได้
ครับก็ยกตัวอย่างเช่นบารักโอบามา
อ่าฮะ
เราสังเกตดูว่าบารักโอบามาเป็นคนที่สามารถเข้ากับได้กับคนในทุก gen เข้าได้กับคนในทุกผิวสี
อืม
เข้ากับคนได้ในทุกชาติ
อ่า
ก็มีความเป็น independent นะครับแล้วก็ดึงดูดนะครับมี charisma ในการดึงดูดผู้คนก็จะเป็นผู้นำในลักษณะหนึ่งโดนัลด์ทรัมป์
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ
ชัดเจนไหมครับว่ามีแบรนด์ที่ชัดเจนมาก
อันนี้แบรนด์ hardcore มากนะคะ
hardcore แต่พี่ปุ๊กเชื่อไหม ว่าคนที่ชอบก็คือชอบเลย
ชอบขาดเลยชอบหัวปักหัวปั๊มอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่คนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย
มันดีไหมถ้าเราเลือกที่จะเล่น
คือเขา เลือก niche market เขา
อ๋อแสดงว่าคุณบาลักนี่คือทั่วไปเลย
ครับแล้ว ใช่ครับเขาจะเป็นคนที่แบบเสรีนิยมแบบได้ทุกพวกเราดูแลทุกคน we are one nation we are one people ใช่ไหมเขาบอก
แต่ถ้าเป็นคุณโดนัลด์ทรัมป์
American first
รักก็รักไม่รักผมผมก็ไม่แคร์
ใช่เพราะว่ากลุ่มที่ไม่รักเขาแสดงว่าไม่ใช่กลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเขามันเหมือนเราไปร้านอาหารนะพี่
อ่ะ
สมมติเราไปร้านอาหารปุ๊บเฮ้ยร้านนี้โอ้โหแบบไม่เห็นอร่อยเลย จัดจานก็ไม่ดี เราไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเขา
เขาไม่ได้อยากได้เราเหมือนกัน
ครับ ถูกต้องหรือรถยนต์สมมติอุ๊ยรถยนต์ค่ายนี้เราชอบจังเลยเอ๊ะไม่เห็นสวยเลยค่ายนี้ทำไมมีคนซื้อ เพราะเราไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเขา
เขาสร้างมาเฉพาะ
เฉพาะแล้วเขาคิดว่าตรงนี้พอสำหรับเขา มันก็เหมือนกันเราเป็นนักบริหารเนี่ยเราไม่ใช่นักบริหารที่ทำได้ทุกอย่าง
อ๋อ อือหือ
ทำได้ทุกหน้างานเราอาจจะเหมาะบุคลิกแบบนี้อาจจะเหมาะกับแบบนี้แต่บุคลิกแบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับแบบนี้
อ้าวถ้าอย่างนั้นคุณที่ฟังรายการเราอยู่แล้วนึกย้อนเข้ามาดูตัวเองว่าแล้วเราจะเลือกเป็นแบบไหนอะ
ครับ
เราจะชัดๆเอาให้ตรงเลยเอาให้ตรงประเด็นเลยว่าฉันจะขอเป็นคนอย่างนี้เพื่อ สถานการณ์นี้เพื่อคนอย่างนี้หรือว่าฉันจะเป็นแบบบารักโอบามาเหมือนกับอุดมคตินะฮะก็คือแบบ
ครับ ครับครับ
เพื่อทุกคน
ครับผมคิดว่าอันดับแรกเลยเอาแบบที่เราสามารถเข้ากันได้กับทุกคน
อือหือ
เราสามารถไปที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับไม่มีศัตรู
อ่ะค่ะเห็นด้วย
ครับ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ย ผู้นำต่างประเทศบางคนเนี่ยที่มีลักษณะสุดโต่ง แสดงว่าเขาดึงดูดกลุ่ม ผู้สนับสนุน
กลุ่มสุดโต่งด้วยกัน
ผู้สนับสนุนที่สุดโต่งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพียงพอสำหรับเขา
แสดงว่ามันต้องไปดูเป้าหมาย
ถูกครับแล้ว
ว่าคุณต้องการอะไรใช่ไหม
ครับและองคาพยพและผู้สนับสนุน
อ๋อ
ถ้าเรายืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องสุดโต่ง อันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมา
ถ้าเรายืนอยู่ได้ด้วยตัวเองเราไม่จำเป็นต้อง
ใช่ สุดโต่ง
สุดโต่งเราสามารถแสดงความต้องการแท้จริงของเรามาได้
เราเป็นดาวฤกษ์
อ๋อแสดงว่าเหมือนกับจะบอกว่าวิเคราะห์กรณีของคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็คือเขาพร้อมเขามีฐานะการเงินเขาใหญ่โตของเขา
ถูกต้อง ครับเขาก็คิดว่านี่คือเขาจะสร้างจักรวาล universe ของเขา ecosystem ของเขา ในขณะที่บารักโอบามาบอกว่าฉันต้องการดึงดูดคนที่จะมาแวดล้อมฉันให้มากที่สุด
อืม อ่า
คือคนเรามีจุดแข็งไม่เหมือนกัน
โอ้ต้องย้อนมาดูตัวเราเองก่อน
ถูกต้องถูกต้องพี่
แล้วก็ดูเป้าหมายที่เราจะไป
ครับ
โอ้แล้วถ้าเกิดสมมุติในกรณีนี้นะเราย้อนกลับมาดูในประเทศไทยของเรานะฮะคุณผู้ฟังย้อนมาดู
ครับ
คนที่จะมาเป็นผู้บริหารประเทศ
ครับ
กำลังดูแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยนะฮะ
เขาก็จะดึงดูดกลุ่มเป้าหมายของเขา
แบรนด์ลุงตู่แบรนด์ลุงป้อม แบรนด์คุณอนุทิน
ครับ
นะโอ้ถ้าแบรนด์ถัดมา
คนรุ่นใหม่แบรนด์อะไรต่างๆเขาก็จะมี
คนรุ่นใหม่ ใช่คุณเศรษฐา
ครับ
นะคุณหญิงสุดารัตน์
ครับ
นะฮะแล้วก็คุณกรณ์
ครับ
นะฮะคุณวราวุฒิคุณพิธาโอ้โหแบรนด์แต่ละแบรนด์
พิธา อ่า ฮะ คุณวราวุธ
แต่ละแบรนด์นี่ยกตัวอย่างให้ฟังวิเคราะห์
<laughs>
แบบนักวิชาการแบรนด์ผู้นำ เอาด้านดี ด้านอื่นเราไม่ดูเราดูด้านโดดเด่นเราดูด้านโดดเด่นแต่ละคนก็มีจุดเด่นยังไงบ้างอาจารย์มิก
ก็เอาใครดีครับพี่ปุ๊กก็ถามมาได้เลยครับ
ก็เอาน้องเล็กก่อนเอาคุณพิธาเอาคนวัยรุ่นก่อน
คุณพิธาก็จะมีลักษณะของความเป็น international พูดภาษาอังกฤษเก่งบุคลิกภาพดีการแต่งกายดูเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นคนที่ ดูแลทุกคนนะครับอย่างมีความเสมอภาค
แรงไหม
ก็เขาก็จะมีความเชื่อมั่นในอุดมการณ์ในสิ่งที่เขาเชื่อ นะครับ
อ่ะ
ก็
ขยับมา <laughs> อ่ะคุณวราวุธ
<laughs> คุณว่าล่ะโอ้คนนี้ผมชอบนะ
อันนี้ก็วัยรุ่นอยู่นะอันนี้ก็ถือว่าอายุ
ใช่ใช่พี่ท็อปใช่ไหมฮะคือผมชอบสำเนียงภาษาอังกฤษ
โอ
คือผ้มดู TikTok แล้วก็เวลาไถฟีดขึ้นมาเนี่ยก็จะเจอคุณท็อปวราวุธ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พูดภาษาอังกฤษเป็นสำเนียง British แบบสำเนียงแบบดีมาก
ไม่ต้องมี paper อะไรด้วยนะ
ครับก็มันก็เป็นอะไรที่แบบประทับใจนะ ผมว่าแล้วก็ดูเป็นคนรุ่นใหม่และสามารถทำงานได้กับคนทุกรุ่น นี
อื
่
นะค่อยๆเก็บคะแนนอ่ะขยับมานิดหนึ่งคุณกรณ์
<laughs> คุณกรณ์
คุณกรณ์
คุณกรณ์เป็นบุคคลที่ ผมว่าประเทศไทยก็ต้องการบุคคลอย่างคุณกรณ์กันนะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าประเทศเราต้องการที่จะเป็นประเทศที่ก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ พอเรามีเศรษฐกิจที่ดีมีการสร้างงานที่ดีก็จะเกิดคุณค่าในสังคมและประเทศไทยก็จะก้าวหน้า ได้ง่ายขึ้น
เป็นผู้บริหารที่มีความโดดเด่นด้านเศรษฐกิจ ทีมเศรษฐกิจเองด้วยตัวเองเลย
ดูแลคนชั้นคนฐานะปานกลาง แล้วก็ดูแล SME ดูแลคนที่เรียกว่าสร้างตัวเองเป็นหน่วยธุรกิจ เนี่ยผมมองภาพลักษณ์ว่าคุณกรณ์เนี่ยเป็นคนที่เข้าใจระบบ Ecosystem ระบบนิเวศ ของเศรษฐกิจของประเทศและต่างประเทศเป็นคนที่เก่ง
แล้วคุณสุดารัตน์ล่ะ
คุณหญิงสุรัตน์เป็นคนที่ มีความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นคนที่ดูแลทุกคน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแล้วก็เป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่มีเมตตาอันนี้คือภาพที่ผมได้สัมผัสท่านด้วยนะครับ
เห็นภาพตามโปสเตอร์แล้วค่ะ
ด้วยครับแล้วก็จากที่เจอตัวจริงด้วยคุณหญิงก็เป็นคนใส่ใจ
แม่
ใส่ใจทุกคนนะเป็นคนที่ empathize คือเข้าเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็อยากที่จะช่วยดูแล
ใส่ใจทุกคน อ๋อ
นี่คือคุณหญิง
น่าสนน่าสน
ครับ
คุณจุรินทร์ล่ะคะ
คุณจุรินทร์ท่านก็จะเป็นนักบริหารที่อยู่มาหลายยุคหลายสมัย แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีวิสัยทัศน์ นะครับมีความรู้ แล้วก็ผ่านประสบการณ์การทำงานมาหลากหลาย
ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นท่านจุรินทร์ครับ
เป็นสถาบันด้วยไหมคะเป็นสถาบันทางการเมืองสถาบันเดียวไหมมีคนบอกเป็นสถาบันเดียวในประเทศไทย
มีความ ตอบยากเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ว่าแน่นอนว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็เป็นพรรคที่อยู่มาอย่างยาวนานแล้วก็มีลักษณะของความเป็นสถาบันทางการเมืองที่สูงมากครับ
แล้วเป็นพรรคเดียวไหม หรือพรรคอื่นเขาก็กำลังสร้างสถาบันกำลังค่อยๆสร้างสถาบัน
ผมว่ามันอยู่ที่มุมมองมากกว่าครับแต่ละคนมองไม่เหมือนกันครับผม
อ๋อนะฮะยังไม่หมดนะฮะอันนี้คุณจุรินทร์แล้วใช่ไหมฮะ
นะ ครับครับครับ
เราขยับมาอีกนะฮะก็ เป็นพรรค ดิฉันเราชอบอยากใครก่อนดีคะ
วันนี้ชวนคุยเรื่องการเมือง <laughs> เอาแบรนด์
ไม่มันเป็นเรื่องของแบรนด์ผู้บริหารไงฮะ ตอนนี้เราเหลือท่านประวิตรนะท่านประยุทธ์อ่ะ
ฮะฮะ ครับครับ
นะฮะแล้วก็มี ท่านอนุทินนะฮะคุณประยุทธ์คุณประวิตรคุณอนุทิน
ครับครับ ครับครับ
นะฮะที่หลักๆใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ะคุณอนุทินก่อน
คุณอนุทินก็เป็นบุคคลที่อยู่ในแวดวงธุรกิจมานานนะครับแล้วก็อยู่ในแวดวงการเมืองมานานผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายยุคหลายสมัย
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าท่านก็มีความเก่าเกมทางการเมืองแล้วก็เข้าใจสภาวะบริบททางเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีสามารถพูดคุยกับคนได้หลากหลาย
แล้วจะมีประโยชน์อะไรกับประเทศไทยต้องถามก่อน
ก็ประโยชน์ในแง่มุมที่ว่าจากประสบการณ์ของท่านเนี่ยท่านก็คงจะสามารถประสานงานได้เยอะ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ขับเคลื่อนประเทศไปได้
น่าสนใจนะคือเรายังไม่ครบทุกพรรคนะแต่ว่าไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้นะอาจารย์มิกนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันต่อนะในเรื่องของผู้นำในเรื่องของผู้บริหารนะกับแบรนด์ที่ว่าเราคุยกันอย่างสร้างสรรค์นะฮะแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังเผื่อเอาไว้ไปใช้ตัดสินใจ
ครับครับ ครับผม
นะในการเลือกตั้งที่จะมาถึงฉะนั้นพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะฮะกับ106กูรูทอล์กนะฮะรองศาสตราจารย์ร้อยตรีดร.ณัฐกฤช เปาอินทร์ผู้อำนวยการหลักสูตร MPA กรุงเทพมหานครนิด้านะฮะตอนนี้เขารับสมัครนักศึกษาอยู่นะ
รับสมัครอยู่ครับถึงวันที่31มีนาคม2566ครับผม
ค่ะเดี๋ยวโฆษณาให้เลยนะใครอยากเป็นนักบริหารดีๆรีบไปสมัครแล้วพรุ่งนี้มาติดตาม106กูรูทอล์กกันต่อนะฮะทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ